สวัสดีครับ คลิปนี้พาดู Toyota Hilux REVO นะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับ Prerunner เป็นรถกระบะแคปนะครับ คันนี้สีเทาเข้มๆนะครับ สวยๆ สภาพดีเดิมๆ แบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ นะ กับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ กระจังหน้าสีดำตัดโครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้าดวงโตๆหลอดฮาโลเจนนะครับ ด้านล่างมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ ใช้ด้านล่างสวยๆนะครับ ซุ้มล้อโป่งออกมาแบบนี้นะครับ จากโรงงานนะครับ นะสวยๆเลยนะครับ ล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะสีบอลแบบนี้นะครับ พร้อมกับยางปีใหม่ๆนะยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นะสวยๆดอกเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ นะใช้ได้อีกยาวๆนะสบายๆนะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เพจชัดเจนนะครับ Hilux นะครับ ชายด้านล่างนะครับ ชายบันไดนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ด้านหลังนะครับ มีหลังคาแคลิบอยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะ สติ๊กเกอร์ด้านหลังชัดเจนนะครับ Prerunner นะครับบ่งบอกว่าเป็นตัวสูงนะครับ พร้อมกับกันชนท้ายแบบนี้นะครับ สวยๆนะนะครับ มาพร้อมกับมือจับโครเมียมนะครับ เพจชัดเจนนะครับ Hilux REVO ตัว E นะครับ นะเปิดแคลิบอยให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ข้างในพอเห็นกันไหมเอ่ยนะครับ นะก็สวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เป็นยังไงนะ นี่นะครับ ห้องโดยสารนะครับ นะก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ แผงควบคุมประตูนะ สีดำเงานะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ มือจับโครเมียมนะครับแถบตรงนี้สีบอลนะครับ สวยๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะ ไม่มีขาดเย็บเก็บงานใดๆนะครับบานประตูแคปนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ด้านหลังในส่วนกระบะแคปนะครับนะที่นั่งนะครับ จะเป็นหนังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับนะสภาพสวยๆนะครับ ไฟเพดานตรงกลางนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับนี่ไฟเพดานด้านหน้านะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ข้างหนึ่งนะทางด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มปรับต่างๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถกันดีกว่านะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนต้นๆนะครับ หนึ่งแสนต้นๆนะนะครับ สภาพสวยๆเลยแหละคันนี้นะ เดิมๆนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่นะฮะบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ สวยๆนะริ้วรอยไม่มีนะครับนะ นี่ก็จะเป็นชุดวิทยุเครื่องเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ พัดลมแอร์นะใช้งานง่ายๆนะครับ มากับเกียร์ออโต้นะครับเจ้าคันนี้นะครับสวยๆนะครับดีไซน์นะ จับง่ายนะครับ มาพร้อมโหมดขับขี่นะครับ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ โอเคแล้วนี่ก็เป็นเอกสารนะครับของเจ้ารถคันนี้นะ บอกเลยว่ามีครบทุกเล่มนะครับจากป้ายแดงนะครับ โอเคนะครับสำหรับภายในนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะ ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสี่สูบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ นะห้องเครื่องก็ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะครับนะเดิมๆจากโรงงานนะครับทุกจุดเลยนะครับไม่เคยมีการ ถอดแกะขยับใดๆนะครับ นี่นะฮะให้ดูกันใกล้ๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ นี่นะฮะฝากระโปรงนะครับสวยๆนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าคันนี้นะ Toyota นะครับ Hilux Revo นะครับรุ่น สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับหรือว่ากระบะแคปตัวสูงนั่นเองนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะ นะฮะคันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบ จาก Good Inspection แล้วเรียบร้อยนะครับมี report อ้างอิงให้นะผลการตรวจนะครับมั่นใจได้เลยว่าคุณได้รถดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับดูได้ในเนื้อหาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ นะพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนั้นๆนะครับส่วนใครที่สนใจคันนี้นะครับอยากได้โทรหาผมนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้านะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ